วันนี้น่าจะมาทำอะไรครับ
ก็ ตาราง
มาท่องตารางธาตุใช่ไหมครับ ครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
H ไฮโดรเจน H
H I โดรเจน
H E ฮีเลียม
H D ฮีเลียม
L I ลิเธียม
H I
L I ลิเธียม
L I ลิเธียม
B E แบริเลียม
E V B A ลิเธียม
B E แบริเลียม
B E เบริเลียมอะไรก็เบริเลียม
B โบรอน
E โบรอน
C คาร์บอน
C คาร์บอน
N ไนโตรเจน
N ไนโตรเจน
O ออกซิเจน
ออกซิเจน
F ฟลูออรีน
F ฟลูออรีน
N E นีออน
N E นีออน
N A โซเดียม
N A โซเดียม
M G แมกนีเซียม
Mg แมกนีเซียม
Al อลูมิเนียม
A อลูมิเนียม
Si ซิลิคอน
Si ซิลิคอน
P ฟอสฟอรัส
อะ
P ฟอสฟอรัส
P ฟอสฟอรัส
S ซัลเฟอร์
S ซัลเฟอร์
Cl คลอรีน
Cl คลอรีน
Ar อาร์กอน
Ar อาร์กอน
K โพแทสเซียม
K โพแทสเซียม
Ca แคลเซียม
Ca แคลเซียม
Sc สแกนเดียม
Sc สแกนเดียม
Ti ไทเทเนียม
Ti ไทเทเนียม
V วาเนเดียม
V วาเนเดียม
Cr โครเมียม
Cr โครเมียม
Mn แมงกานีส
Mn แมงกานีส
Fe ไอรอน
Fe ไอรอน
Co โคบอล
Co โคบอล
Ni นิกเกิล
Ni นิกเกิล
Cu คอปเปอร์
Cu คอปเปอร์
สุดท้ายนั่นก็คือ Cn ซิงค์
Cn ซิงค์